สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมากินแกงผักหวานใส่สี
ก็เลยน้องกินของหวาน อืมสิ้นหมูเด้อ
เมื่อวานไปกินหมู อืมบอกบอก
กูบอกโอเล่ที่ก่อนพูดตั้งแต่ตุ๊ก
บอกบอก
บอกเงี้ยไง
กูบอกบ่เป็นอะไร
บอกว่าเป็นแบบกิน
กินในผัก อืมบวงมือ มาเอาละ
อืม ว่าหมูว่าหันเป็น
อืมฮะ
อืม
บวง
อืมค่ะ
กินอื้อนะ
อืม บวงตักหนู
พริกเนี่ย
ต้องวางอ่ะ
อืม นะครับ
อืม อืม
แหละลูกเสือเนาะ
เนี่ยก็ต้องเอาใส่เขาเลย
อืม มาอันพัก เอาข้าวปรุง มา จงออกมา แล้วผมมันจะกิน
มาหานี่
วะ
มึงเลย กูจับ บ่เองเป็นผู้จัก อืมไปยิงบ่เห็น
แกแกมือแกรักบ้าน
อืม
กินผัก
อืมแต่ยิงบ่เห็นเดี๋ยวยิงกับจอย
กูโจ๊กของไว้มึงยังโจ๊กกว่า
เดี๋ยวดูนะ รถมันในเรื่องนะ พี่ก่อนนะ
อืม เจ้าพักอืมอืม บอกนี้
ขอเนาะ เนาะ
จะล้างสิกินเขาแล้วคือ
นี่ มีงานกับปู อืม
งามคือ
ครับครับ
นี่ได้ค่ะ
เอาเลย
นี่ได้ค่ะกูกิน
อืมเปิ้งบวงเนาะ กินเลย กินมันเบิด
ให้กูกินได้
กินเลยมันก็เป็นยังเนาะ
มีการเนี่ยปะ
กินครับยังไงอะ กินคำยังไง
เขาเบิดอ่ะ
มกเลย
กูไม่ได้กิน มีคนกินคำอีกแล้ว กินด้วยดอกมือ
อืม
มันงอบักนั้นหาใช่เนาะ
อะไร
เป็นเอาไม่หน่อยนะเนาะ
อืม
อืม ถูกใคร เนาะ ยิงไม่แตวอะ
กินนั้นเป็นไง
เพื่อมันค่ะ
ไม่บอกกูจะพาไป
เบอร์คุยพาไป
เอาส่วน
ไปหอดหน้าจีนไหน หน้าจีนก็ไป
แล้วก็อื่นมา
อืม
เออ
น้องเบียร์
กินอย่างเดียว
ฮะ
หมองน้องเบียร์ ไปแก้วอะไร แกง เหาะหู กูอยากขาแม่อย่างนี้
ไปเพื่อนมันดิ
ฮะ
เออ
ทางคนลุก
เอาแม่มันดู
ลุง
เมืองกูหดเทเว้ย
อืม อืมอืมอืมว่า ตาก่อน
อีมวยเริ่มต่อไป
อืม
เมื่อจอ
ก็ว่ากินเดือนอ่ะ
อืม อืมไม่ละ
หืม
อืมเขาบอกว่า
กูมาจับ
เนี่ย
เฮ้ย
ไม่ใช่แค่
สบายดีก่อนเนาะ อะไรแหละ
ฝาก
ฝากติดตามให้เลย เอฟซี
ฝากติดตามขอได้เด้อ เอฟซี
เอฟซี